เป็นรางวัลที่ทรงคุณค่านะครับเป็นรางวัลที่ คณะกรรมการต้องช่วยกันพิจารณาอย่าง เสนอมานั้นนะ มีคุณสมบัติครบถ้วนนะครับเหมาะที่จะได้รับรางวัล ประชุมมาก่อนไหมก่อนก่อน ไม่เคยใช่ไหมความเข้าใจของส่วนกลางเนาะครับ
รางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี จังหวัดสระบุรี เคารพทุกท่านนะครับ สำหรับวาระที่ สองนะครับก็ไม่มีนะครับ ที่ประชุมทราบนะครับ สำหรับการคัดเลือกตอนการสรรหานะครับ ในระดับจังหวัดนะครับคณะกรรมการ การเสนอชื่อตามสัดส่วนจังหวัดนะครับ และจะให้มีการรับฟังข้อทักท้วงผลการคัดเลือกนะครับจากนั้นก็จะส่งรายชื่อ ครูผู้ได้รับการคัดเลือกไปให้คณะกรรมการคัดเลือกส่วนกลางนะครับ ซึ่งระยะเวลา ในการดำเนินงานตั้งแต่เดือน กรกฎาคมถึงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับ ข้าราชการจังหวัดสระบุรีเป็นประธานกรรมการนะครับ แล้วก็มีคณะกรรมการนะครับวิทย์บุญต้นนะครับ ข้าราชการบำนาญนะครับ ผู้เสนอชื่อก็จะเป็นลูกศิษย์นะครับ ส่วนวันที่ สิบเจ็ด นะครับพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็จะไปลงพื้นที่ที่แหล่งการเรียนรู้บ้านศิลป์ หินสวยนะครับ นายประวิตรบุญต้นนะครับนายประวิตร อนุกรรมการนะครับไปลงพื้นที่นะครับ ครูผู้สมควรได้รับรางวัลพระราชทานนะครับ รางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีจังหวัดสระบุรีนะครับก็ได้ลงพื้นที่นะครับบอกประเมิน ในประเด็นนี้ขออนุญาตให้ คณะกรรมการนำเสนอข้อมูลให้ที่ประ
ทั้งสองมีผู้เสนอสองท่านนะครับก็ฝากทางคณะอนุนำเสนอทั้งสองท่านนะครับ ท่านที่ไปดูฮะลองเล่าฟังที่ว่าเป็นไงบ้าง
ลองเล่าคร่าวๆก็ได้ครับ